อ่า อ่าซ้ายผ่านซ้ายผ่าน อ่าเออถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
ความจริงอยากจะร้องเพลง
จากใครครับ
ก็จริงๆแล้วนะครับวันนี้ก็อยากจะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเองก็เป็นข้าราชการตำรวจมานานแล้วก็รู้ปัญหาต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ก็ตระหนักดีว่าปัญหาต่างๆก็ยังไม่รับการแก้ไขสักทีหนึ่งนะครับ ก็เมื่อรัฐบาลมีความตั้งใจที่อยากจะดูแลทุกสุขของคนกรุงเทพผมก็อาสานะครับที่จะคืนความสุขและก็สร้างรอยยิ้มในกรอบการทำงานของผู้ว่ากทมอะไรที่ทำได้ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับนั่นเรื่องแรกก็คืออยากจะกราบเรียนว่าตั้งใจจริงๆครับแล้วก็เป็นความตั้งใจที่อยากจะเข้ามาแก้ไขปัญหาทุกข์ร้อนจริงๆของพี่น้องประชาชนในทุกระดับนะครับทั้งชุมชน สองพันสามสิบแปด ชุมชนรวมถึงปัญหาระดับโครงสร้างต่างๆที่ต้องมีการเชื่อมโยงในการดูแลแก้ไขร่วมกับรัฐบาลนะครับเรื่องของน้องน้องๆนิสิตนักศึกษาก็เยอะนะครับก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องร่วมกันพัฒนาและก็ชูธงเพื่อที่จะให้กรุงเทพของเรานั้นเป็นมหานครแห่งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนน้องๆที่เป็นนิสิตนักศึกษาไม่ว่าระดับใดก็ตามรวมถึงน้องๆที่เป็นเด็กและเยาวชนก็จำเป็นจะต้องการดูแลด้วยนะครับในประเด็นที่สองนี้ผมอยากจะกราบเรียนว่าเราอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงและผมก็จะขออาสาเป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีกว่าแล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่จะก่อให้เกิดสิ่งที่ เป็นความต้องการเป็นการสนองความต้องการเป็นการตอบสนองปัญหาต่างๆนั้นเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นถ้าเราไม่เริ่มวันนี้เนี่ยปัญหาต่างๆก็จะหมักหมมต่อไปนะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะเป็นคนกลางอยากจะเป็นผู้ประสานงานอยากจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกตรงไหนมีความทุกข์มีความร้อนอะไรผมอยากจะลงไปนะครับแล้วก็คลุกคลีไถ่ถามแล้วก็ดำเนินการนะครับเพราะว่าการเชื่อมต่อปัญหากับระดับนโยบายของรัฐบาลหรือผู้มีอำนาจหน้าที่นั้นเป็นความจำเป็นก็ต้องฟังกันนะครับ ใจเขาเอามาใส่ใจเรานะครับอะไรที่เป็นความต้องการก็เป็นวัตถุประสงค์สามประการที่ผมคิดว่าเราน่าจะร่วมกันก้าวต่อไปก้าวไปในสิ่งที่ดีขึ้นก้าวสู่อนาคตแล้วก็ก้าวไปพร้อมๆกันเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าครับขอบคุณครับ
ครับอย่าเพิ่งไปครับท่านเดี๋ยวครับ ผมในท่านก็มาซะถึงที่แล้วนะครับ ก็ พูดถึงเรื่องทางด่วนมอเกษตรนะครับ ครับ ถ้าเกิดท่านได้เป็นผู้ว่านะครับ ผมก็ไม่ได้สนใจนะครับ ว่ากรุงท่องกรุงเทพอะไรนะตอนนี้ อยากจะพูดถึงทางด่วนฮะมอเกษตรว่ายังไงครับ ถ้าเกิดท่านได้
เมื่อเช้าเมื่อเช้าเพิ่งพบกับรัฐมนตรีคมนาคม
ครับ
ท่านชัชชาตินะครับบ้านบ้านผมอยู่ตรงข้ามตรงนี้นะครับเพราะนั้นก็รับทราบปัญหานี้มานานแล้วก็รับทราบถึงความต้องการของน้องๆที่นี่นะครับท่านอธิการก็คุยกันหลายครั้งก็เห็นว่ากำลังจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับเป็นลักษณะที่เป็นลักษณะเป็นรถไฟฟ้าเบานะครับแต่ว่าคงจะไม่เข้ามาในนี้แล้วนะครับคงจะหาทิศทางในการที่จะดำเนินการท่านจะแถลงเรื่องนี้เนี่ยรู้สึกเป็นวันเสาร์ที่จะถึงนี้ นะครับเราก็คง
วันนี้นะครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็วัน
อ่าวันเสาร์ต่อไปครับที่จะถึงนี้ครับท่านรัฐมนตรีชัชชาติท่านรัฐมนตรีคมนาคมท่านเป็นเจ้าภาพนะครับท่านนายกท่านสั่งการไว้แล้วผมก็ได้ยินนิดๆมามามาเมื่อเช้าแต่ว่าความต้องการของน้องๆในมหาลัยนี้รวมถึงคณะผู้บริหารเนี่ยทางรัฐบาลรับทราบแล้วครับครับผมครับ
อ๋อ รับทราบแล้วจะทำยังไงบ้างครับ
ก็คงจะมีการดูแลในเรื่องของทิศทางในเรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้ที่จะ ทำตามความต้องการของน้องๆนะครับคิดว่าสิ่งที่เป็นป้ายรอบๆมหาวิทยาลัยก็เป็นสะท้อนความรู้สึกส่วนหนึ่งนะครับสะท้อนความต้องการของน้องๆส่วนหนึ่งผมคิดว่าก็มีความสำคัญอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าการการที่เอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วก็ดูว่าทิศทางในการดำเนินการนั้นการที่จะไปยัดเยียดการที่ทำอะไรโดยไม่หารือการที่ทำอะไรโดยที่เราไม่มีข้อตกลงใจร่วมกันนั้นผมว่ากินเป็นสิ่งที่ในสังคมไทยเราคงไม่สามารถจะอยู่ร่วมกันได้ครับ
ครับก็